เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับผม กลับมาอัปเดต ทั้งหมูทั้งฟาร์มเนี่ยคือเก่าละ ทุกอย่างละเอา เออ โอเค ก็มื้อนี้ก็สิเป็นการมา มาให้อาหารหมูเนาะ อ่ะก็ขออนุญาตเป็นภาษาลาวซะส่วนใหญ่เพราะผม ภาคอีสาน ก็ ผู้ใด อ่ะ บ่มีศัพท์มีหยังให้เด้อก็ ฟังเอา บ่เข้าใจก็ถามผู้เขารู้ แต่ว่าตอนนี้ผมคนอีสานก็เลยขอเป็นภาษาอีสาน โอเคอันนี้ก็เป็นลำเป็นฮัม อันนี้เป็นฮัมเด้อฮัมฮัมรำฮัมสั่งมาจากนู่น มา มาเริ่มให้หัวอาหารกันเลยแต่ว่าให้อาหารส่วนหัวอาหารคือฮัม เพราะว่า สิให้แม่เฉพาะแม่พันธุ์ส่วนหัวอาหารลูกมันเดี๋ยวสิขึ้นไปเอา ต้องเดินขึ้นไปเดี๋ยวสิขึ้นไปเอา เพราะว่ามาเบิ่งแล้วมันบ่มีหัวอาหารเลย เอาผมบ่ฮู้ว่าพ่อมันให้จังไดเด้ แต่ว่าผมสิตักให้เพิ่น ก็ประมาณ สองสามสามสามนี่ละมั้งเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าพ่อให้จังไดท่านี่ให้จังซี่เอา เพราะว่าผู้หนึงเป็นคนพ่อเราเคยให้มื้อนี้พ่อเราติดภารกิจ อืมเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยต้องมาให้เอง นี่ ไป เดินกันยาวๆเลยคอกหมูอยู่พุ่น แต่ส่วนลูกมันเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปเอา หัวอาหารมาเทแล้วมันเบิดแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นเอาน้ำใส่ให้กูเทื่อ ปัญหาบ่มีน้ำได้บัดนี้ น้ำนี่บ่มีขันตัก พอต้องเอาน้ำผสมนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังสิผสมน้ำเนาะ ห้องอุกอีกอุกอีกล่ะหิวล่ะ โอเคข้อยก็วิดน้ำจาก อันนี้ให้เลย เอาจากนี้ละ คือกอยน้ำในจักหน่อยนะเพราะว่าให้มันได้กินสะดวกขึ้นให้มันเอ่อบ่ติดคอติดหยังมัน โอเซไปให้กันเลย อ้าวอันนี้ก็ให้ไปแล้ว ข้อยบ่ฮู้ว่าอิ่มหรือบ่อิ่มนะข้อยให้สามซ้ำเพราะข้อยบ่ฮู้ว่าพอเราให้จังได อ่าเดือดแล้วแม่เออ พัง เอ้ยมันหิวแห้ง หักเลยพูด มันหิวแห้งอะนะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิให้จังไดเอาโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคตัวที่สองก็เรียบร้อยไม่หักเบิดเฮ้ยพุ่นน่ะ ซ้ำนี่ก็เอาบ่อยู่เด้ ไก่นี่ก็มาขี่ใส่นี่ฮะ นอนจนบ่ฮู้เมื่อบ่นี่ โอ้พุ่นน่ะ หิวแห้งมันค่ำแล้วนะพอพอมันเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ก็ได้ทั้งยากทั้งเวียกแม่นำ ก็เลยเพิ่งมาให้อาหาร ส่วนหมูน้อยก็ เนี่ยกำลังได้กิน ฮะอันนี้ให้แม่ยังแม่พันธุ์พุ่น ส่วนหมูน้อยชุดนี้ก็ โอ้ยเหลี่ยมมาได้พี่น้องเอ้ย เหลี่ยมใหญ่อ้วนตุ๊บป่องแล้ว ก็บ่ได้อัปเดต ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปหยังเพราะว่า บ่บ่ทันว่างแหน่จักหน่อย ยังติดภารกิจหลายอย่าง นะอันนี้ก็ได้มาอัปเดตหมู เดี๋ยวท้ายแล้วก็จะลงเลย อ่าบ่พูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าผมก็บ่ได้อิหยังมากมายบ่ค่อยได้ตัดต่อเพราะเยอะแยะ ถ่ายแล้วก็ อ่าก็ลงกันเลย อ่าบ่บ่ค่อยได้ดองคลิปหยังคลิปดอก บ่ค่อยได้ไปตัดออกตัดหยังดอก ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเลี้ยวแห้งนะผมถ่ายแบบ แบบใดในภาพงามภาพออกมาดีหรือบ่ดีบ่รู้แต่ว่าผม เอาเป็นเกร็ดความรู้เนื้อหา เล็กๆน้อยๆสำคัญที่เพื่อไปปรับใช้เพื่อพี่น้องเพิ่น อ่า กำลังอยากทราบข้อมูล มวลหมู่นี้อยู่ว่าซั่นเถาะ ไอ้ณตรงนี้ก็ เนี่ย นี่ก็คือให้อาหารเพราะว่าปกติพอจะมาให้อยู่ประจำคือเฮาเบิ่งในห้างเลยเบิดคือเติม เอาว่าง่ายเถาะ ไอ้หมูเนี่ยเบิดคือเติมเฮาเฮาจะบ่เลี้ยงกักหัวอาหารเพราะว่าการเลี้ยงกักมันจะหลั่ง จะบ่มีการแบบว่า ประหยัดต้นทุนหรือแล้วแต่หาบางคนถ้าประหยัดต้นทุนคุณต้องเก่งหาผักหาหญ้าหา วัตถุดิบอื่นๆมาหาให้มันกิน ให้มันทดแทนตรงนี้แต่ว่า ทางนี้บ่ได้เลี้ยงให้มันเป็นให้ภาระปานนั้นตัดปัญหาไปคือให้เป็นหัวอาหารไปเลย เหลือกำไรเท่าไรเหลือเท่าไร จังว่าเป็นของเฮาแต่ณตอนนี้ ดูลูกหมูอ้วนเบิดแล้ว ใหญ่นะผมว่า ก็ยอมรับอยู่ หมูเดือนกว่าแล้วล่ะ ตีกันมาเดือนกว่าแล้วณตอนเนี้ย จักบ่ฮู้ว่าจักมื้อเพราะว่าบ่ได้ค่อยได้นับดอก ถ้าถ้าไปเบิ่งในข้อมูลก็จะฮู้อยู่แต่ว่าบ่ได้เช็ค นะว่ามันเท่าใดบ่ได้คำนวณมาแต่ว่าที่แน่ๆก็เดือนกว่าละเอ้า นั่นละ นี่คือหมูเดือนกว่าละเดือนกว่าๆแล้วอ่าเดือนประมาณขาดสิแม่นก็สิบ ยี่สิบมื้อเท่านั้นละ คิดว่า จะอยู่ประมาณนั้นจากมื้อคลอด นี่ ตอนนี้เดี๋ยว ชุดนี้พุ่นฟังหนึ่งครับตัวนี้แยกตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวแม่นี่สิว่า มันจะทวนกว่าตัวผู้เนี่ยจักหน่อยตัวผู้สิบ่ค่อย ปานใดแต่ว่าเดี๋ยวตัวผู้ก็แซงเพราะว่าตัวผู้นี่คันในตอนหำนี่แฮงเหลี่ยมเร็วเดี๋ยวไปเบิ่งตัวผู้อยู่ฝั่งพุ่น อันนี้เป็นคอกขี้เพิ่นขายไปวังหันเขามาซื้อไป อันนี้คอกขี้ใส่ขี้แกบแหน่จักหน่อยแหน่เพราะบ่ให้มันเปียกแห้งโอ้แต่ขี้ไก่ จับไปใส่ก็ถือแต่ขี้ไก่เว้ย เนี่ย ขี้แกบเพิ่นเอามาโปะคันบ่แกบมันก็เป็นเลนจังซั่นแหน่จักหน่อย แต่มันสิเซาทายแล้วล่ะเพราะว่าหมูมันมันคือกับหัวอาหารแล้ว นี่ตัวนี้ตัวผู้เด้นี่ นี่คือตัวเถิกที่เฮาตอนไปนะ ชุดล่าสุดที่เฮาตอนไปแล้วนี่มันเริ่มมุกเลยเห็นบ่ พอแต่ตอนเนี่ยปุ๊บพอแต่นี่เนี่ยเนี่ย จากน้อยๆแดงๆเลยที่ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็น พี่น้องได้เห็น ก็จากตัวน้อยๆออกคอดอ่ากับมือถ้าไปเบิ่งคลิปก็จะเห็นเลย อ่า จนสู่มาเป็นตัวกำลังนี่แหละขันน้ำหนักตอนนี้ รวมๆแล้ว ก็น่าอยู่ประมาณสัก เกือบสิบได้บ่คิดว่านะ บางตัวนะสิมีตัวนี่ชุดตัวแม่นี่น่าจะมีถึงสิบ เกือบจะสิบโลได้แล้วเนี่ย คันเป็นหมูดำหมูน้อยเนาะ หมูดำน้อย ก็ต้องบอกเลยว่าคันเป็นหมูจีดไอ้หมูดำน้อยซ้ำนี่กำลังพอขาย ขายเป็นหมูดำน้อยก็จะอยู่ราคาพันพันสองพันสามรุ่น หลักพันพันสองพันสามเนี่ยรุ่นพันห้าไป แต่เออประมาณนี้ละพันสามพันห้าประมาณนี้ละอยู่ราวๆนี่ละรุ่นนี้ละใส่นี่ ขายเป็นหมูดำหมูจีด แต่เผอิญว่า มันมันมันเป็นหมูขาวมันก็จะบ่ บ่ได้ขายในจุดนั้นรอมันใหญ่คันจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์ หรือมีใครต้องการสนใจไปทำพันธุ์ทำนอทำแนวว่าลูกมันดกดี ก็ยินดีกับแบ่งได้อยู่แต่ว่า จะต้องแพงแน่ขึ้นมาหน่อยนึงเพราะเอาคัดให้ตัวใส่ได้ดีเนี่ยยังมาโดดด้วยกันอยู่เว้ย สิให้อาหารได้นี่ สิเอาจังไดเธอข่อยสิเอาจังไดให้เจ้ากินมานี่ ในเมื่อเจ้ากระโจนใส่ข่อยจังซี่ข่อยเขาก็บ่สามารถเอาอาหารให้เจ้าได้ บ่แม่นหยังหรอกเจ้าก็สิมาเฮ็ดใส่ข่อยจุกๆจังซี่ ข่อยก็ตายแล้ว อันนี้คือข่อยสิมาให้อาหารเพิ่นแต่ว่าห้างเพิ่นอยู่หั่นน่ะ ข่อยก็ยังชั่งน้ำหนักอยู่มึงสิได้กินดีบ่มื้อนี้ คือมื้อเดียวนึงข่อยบ่เคยเอาให้นะ คือผมบ่ได้เคยเอาให้เพิ่นตัวนี้นี่ก็ลูกเพิ่นเนี่ยที่มันคลอดนี่ละ น่าจะได้อาทิตย์หนึงพอดีลูกอาทิตย์หนึง สิบห้าตัวสิบห้าแต้มรอดอยู่ ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดตัว อ่ะตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดตัวนี่ จากหมูสิบห้า มันบ่รอดเบิดดอก อ่าถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่ชุดนี้ก็ได้ งามดีอยู่ อ่ะรออีกลูกค้าจองไปแล้วหกตัว ชุดนี้ลูกค้าจองแล้วหกตัว เออจำหน่ายไปแล้วหกตัว อ่าผมก็เลยว่าโอเคเอาก็เอาแต่ว่ารอให้มันปานมแม่ก่อนออกนมแม่ก่อนเนาะ เออเนี่ย ชุดนี้ โอเคเดี๋ยวจะพยายามหาทางเอาอาหารเพิ่นก็จะไปเอาไม้มามาเคลียร์เอาอันอันห้างมันออก ข้อยสิเอาได้บ่หั่นล่ะถ้าบ่ได้ห้างข้อยก็บ่ได้เดี๋ยวข้อยสิได้ขึ้นไปเอาไอ้ หัวอาหารมาให้หมูน้อยอีกเดี๋ยวสิกับข้าวให้แม่อีก อ่าพอหลาย อ่านี่หลายเขาเรียกว่า งาน หลายอย่าง อ่ะโอเค ก็เป็นว่าเป็นทีเรียบร้อย โอ้ยสู้กันอยู่พักหนึ่งดิฟาดกันหลายตุบกันเถอะ ไม่ที่ละยาวๆสอง ตีกันไม่เอ่อก็เหมือนเนื้อเด้ ศูนย์บางเทื่อเฮาสิให้อาหารแต่ว่าได้ให้บ่หลายปานใด ข่อยบ่ฮู้ว่าจะให้ทำใดบ่กล้า น้ำก็เป็นผงๆเป็นผงไปใส่น้ำได้บ่หลาย เฮ็ดจังได๋เอาขอแต่มันได้กินไปซะก่อน เพอปกติก็เป็นพอหมูเนี่ย เขาก็บ่ต่างจากสัตว์ทั่วไปอันไอ้พวกมุงพวกหมาพวกอะไร แต่มันจะมีความดุดุร้ายของมันอยู่ในตัวมันเป็นสัตว์หน้าขน เฮาบ่ไว้ใจหยังทั้งสิ้นล่ะแต่ว่าคนให้อาหารอยู่ทุกมื้อมันจะจำได้ แล้วมันจะผูกพันอยู่แต่คันมื้อใดมันมีลูกมันฉุนเฉียวมันก็ก็บ่ต่างจังกับหมาพวกพิษบกพิษบูที่มันเจ้าของมันยังกัดอ่ามันเป็นไปได้เบิด เพราะฉะนั้นเฮาบ่ไว้ใจหยังทั้งสิ้นขนาดเฮาบ่ได้เลี้ยงคู่มื้อ เฮาบ่ได้ให้อาหารทุกมื้อเฮาแฮ่งต้องระวังผู้ให้ทุกมื้อก็คือกัน ถ้าถึงเวลามาเฮาก็เฮาบ่ประมาทจังซี้นะ แต่ว่าการเลี้ยงก็ต้องเอ่ออยู่ในการควบคุมดูแลให้มันอย่างดีอย่าให้มีการ ไอ้ ถ้าหลุดมันแท้ก็บ่กัดยำคนหยังดอกแต่ว่าพูดถึงกับการเข้าใกล้มันมันก็อันตรายหวาดเสียวแหน่ บ่แม่นว่าหลุดแล้วสิไปยำกัดคนคือหมา คือไอ้พวกหมาพวกหยังก็บ่แม่นหลุดมันก็ไปของมันแต่ว่าเวลาเฮาต้อนเฮาหยังเฮาต้องห่างๆมันต้องมีไม้มีค้อนไว้ป้องกัน จังซี้นะมันนี่มันหลุดไปค้อนค้อนละแม่นี่ ส่วนท่านี่ก็ อันนี้หมูหลอดจากหมูหลอดสี่ตัวเฮาคัดแยกมาก็สิมีตัวแม่ แล้วก็ตัวผู้ นำตัวผู้หนึ่งบ่ หนึ่งหรือสองสองบ่เออตัวผู้สองตัวแม่สอง ตัวผู้สามหรือเปล่าเด้อจังใดเบิ่งสามบ่ ตัวแม่หนึ่งคือมันหลอดนะนะสี่ตัวนี่หลอดมาก อ่าหลอด อืม บรรยากาศอยากมืดเด้อพี่น้องบ่ได้เสียบไฟเดี๋ยวขึ้นไปสิไปเสียบไฟนำ เดี๋ยวขึ้นไปเอาหัวอาหารอยู่ข้างบนเนาะ อ่าก็มาให้ซุ่มนี่ละน้อยๆบัดนี้สาม ถังก็คิดว่าเดี๋ยวเอาใส่คุมาจัก จักเต็มคุ คุหน่อยนึงเออก็จะมาเทลงนี่แหละ นี่คือการให้อาหารมื้อนี้คือเป็นเป็นมาทายว่าการให้อาหารแล้วก็เป็นห้ำ ห้ำนี่เฮาสั่งมาสอบนึง ก็จะได้อยู่สามมื้อหรือสี่มื้อสามมื้อเพราะว่าให้เฉพาะแม่พันธุ์สามตัวเนี่ย ก็บ่ได้ให้อย่างอื่น แม่พันธุ์สามตัว แต่ว่าโชคดีคือว่าหมูเนี่ยเขาจองเบิดแล้ว เขาจองไปแล้วหกตัวมันก็สิเหลืออยู่ เอ่อห้าตัวเพราะว่ามันมีสิบเอ็ดตัว ก็เลยว่า มันก็จะเหลือบ่หลายก็จะบ่ได้เปลืองมากเพราะว่าออกนมก็คือขายส่งออกเลย เฮาบ่ทันลงทุนอิหยัง อ่า ครั้งนี้ขายอยู่ห้าร้อยเพราะว่าออกปุ๊บอ่า ตกตัวละห้าร้อยแยกคอด อ่านี่ขายจังซี่ เป็นเขาเรียกว่าราคาสากลของเราเอง ตั้งอยู่ซี่แต่ว่าคันราคาหมูขึ้นอีกค่อยว่ากันอีกทีนึงเด้ ตัวนี้มันได้รับปากกับลูกค้าไว้ก็เลยที่จริงอ่ะจะปล่อยอยู่หกร้อย แต่ว่าเผอิญว่าลูกค้าเพิ่นได้เว้ากันไว้แต่เนิ่นๆแต่ก่อนหน้านั้นแหละก็เลยเอา โอเคแล้วเพิ่นเอาเอาหลายนำก็เลยอ่า ถือว่าเพิ่นต่อซะไป อ่าก็ให้เพิ่นทำนั่นละ เพิ่นสิเอาแต่ตัวแม่ก็เดี๋ยวจังสิมาคุยกับพ่ออีกทีนึงว่าสิได้เป็นจังไดแต่เขาจองไว้แล้ว อ่าเอาเบอร์โทรเบอร์หยังไว้แล้ว มาบัดนี้ไป ขึ้นไปข้างบนกัน เดี๋ยวก็พาชมหัวชมสวนอีกเหมือนเดิมละ ผลผักบุ้งงามงาม แต่เอาน่ะเป็นเป็นผักบุ้งน้ำขี้หมูก็บ่น่ารังเกียจดอก ผู้บางคนสิว่ารังเกียจก็บ่แม่นเด้การปลูกผักบุ้งผักบุ้งแก้วผักบุ้งหยังเขาก็เอาขี้ฝุ่นนี่ล่ะไปลง บางคนเนี่ยกินผักบุ้งที่ว่าในน้ำผักบุ้งแก้ว ก่อนอันดับแรกเขาจะเอาขี้ฝุ่นไปเทลงบึ้มเลย เออเทลง เออ ก็สิลงก็ก็กลายเอาฝุ่นไปหมักไปหยังบัดก็จังปล่อยน้ำลง หลังจากเขาปล่อยน้ำแล้วเขาจะเอาผักบุ้งมาลงมามัดบัดนี้เออ มามัดกอมัดหยังนั่นล่ะก็บ่ต่างกันอันนี้น้ำขี้หมูแต่ก็บ่ได้น่ารังเกียจดอกแค่น้ำที่มันไหลลงไปล้างชะล้างลงไปมันก็อยู่โคนแต่มันก็กินเป็นปุ๋ยดีคือหยังนี่ มีหอดผำอยู่ในนี่ผำนี่เต็มเลย ผำนี่งามงามเม็ดอ่อนเขียวดีแต่ก็บ่ได้เอาไปให้ไผบริโภคดอกเอาไว้ผู้สมัครใจอยากอยากได้อยากกินอีหลีก็มาเอาก็ได้บ่แพงแต่ว่ากันบ่อันคิดว่ามันนั่นนี่ก็แล้วแต่แต่ให้เอาไปขายไปแจก ให้ผู้อื่นบ่เอาไปดอกอืมไผอยากมาเอาเองซะ เออมันความสมัครใจกันเดี๋ยวสิหาว่าเอาแต่ของแนวบ่ดีมาให้กันนั่นนั่นนี่ คำบอกมันหลาย เนาะไปขึ้นไปเอาหัวอาหารกันต่อข้างบนเฮา อืม เสียเดินขึ้นไปเอาหัวอาหาร นี่ บรรยากาศยามแลงๆก็บ่ได้บ่ได้หว่านหัวอาหารให้ปลาดอกเดี๋ยวกลับมาก่อนถ้าบ่ติดหยังก็เดี๋ยวสิเอาห้ำหว่านอยู่ ค่อยว่ากันตอนนี้ขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ก็แวะมาให้อาหารกบนำอยู่ดอกแต่ว่าเดี๋ยว มาเห็น โอ้กบ พูดน่ะกบไปแล้ว กบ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 ใช่ล่ะเต็นมานี่มาหานั่นดิ นั่นดิ เขียดเขียดจิกเขาเอิ้น อ่ะบรรยากาศยามแลงๆเฮา อยู่หนองนาโคกโมเดล ก็บ่มีหยังดอกตัวอยู่นี่ก็ได้ก็ ทำเห็นกันประจำละนี่กับปักสีดาเพิ่งมาห่อไล่ๆห่อมันมันมันลูกใหญ่แฮง ก็ยังห่อบ่เบิดก็มี ยังเหลือเยอะอยู่พี่ลูกใหญ่ๆจังซี่ก็บ่ได้ห่อนี่ นี่ก็ยังนี่ บ่เป็นหยังดอกครับบ่ห่อเดี๋ยวนอนมาเข้าอีกละซ้ำนี่ก็ซ้ำห่อห่อแล้วล่ะ แต่ยังบ่ทันได้ลงมานะเห็นบ่ว่าแต่ว่าเราก็จับถึงนอนมาเมื่อกี้ หรือเปล่าวะ บ่ได้นะ อ๋อนึกว่านอนบ่แม่น เนี่ยบักสีดามีแต่ลูกใหญ่ๆบ่ทันได้ห่อ พี่ ส่วนมากมีแต่พ่วงสองพ่วงสองตลอดจักมันดกคักนี่ก็สอง มีแต่ลูกพ่วงสองพ่วงสองน้อยมากจะเป็นลูกเดียว อ่าส่วนมากสองเบิดนี่ เป็นคูสามสี่ก็มี อืมน้อยมากส่วนมากนี่ ส่วนมากนี่ เบิ่งหน่วยนี่มาซิมมึงดู มันมีตำหนิอีกขานมาห่อละแต่ว่าก็ได้เบิดแล้วนี่ มันปลอดสารจริงๆเอา เมื่อนั้นก็ ถอนตัว นี่สีมันจังซี่แต่กินได้นอนน่ะได้นี่ โอ้นอนเจาะล่ะแป๊บเดียวเห็นบ่ เผลอบ่ได้ห่อบ่ห่อบ่ได้นอนนอนเจาะล่ะ อืม อืม นอนเริ่มเจาะผิวล่ะ นะมันก็ดีอยู่ได้ล่ะหวานดี ก็บ่มีหนอนเลยล่ะ โอเคอยู่แต่อาจจะอยู่ข้างในบ่ยัก อืม อืมกรอบดี หวาน นี่ยังลูกเลย ใหญ่มาก บรรยากาศยามแลง อืม คือเก่าถ่ายยามแลงนี่บรรยากาศมันดีก็อยากถ่ายนำ ให้พี่ให้น้องได้ชมไปนำบรรยากาศไปนำ บรรยากาศดีแฮง อืม ถ่ายเอาบรรยากาศนำ ถ่ายยามเว้นมันแดด เอ้ากล้องมันก็บ่ค่อยอยากโฟกัสมันแดดหลาย อืม อืม สีดา ทั้งน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ เจาะไปได้ก็บ่ลงหูเจาะเลย อืม มันใหญ่แห้ง กำลังยังไงเดือนหน้านี่ก็ได้ขายแล้ว คัดออกขายหน่วยทำได้มันขาย อืม อืม ห้ามครับ หามีผู้อยากก็จะขาย เขากินเย็นอยู่หรอ อืมโอ้ย ขายบ่แพงหรอก แต่เขาขายกันรู้แล้วว่าจะขายจักรู้แล้วสองหา คิดว่านะ อืมก็บ่หูราคากันนะเดี๋ยวจังไปศึกษาก่อน บ่บ่มีสารพิษแน่นอนทำไปเรื่อยยังจำเลย บ่ได้ขายแพง ไอ้บ่กบเฮา อืม บ่กบ อืม บรรยากาศยามแลง หนองนาโคกโมเดล นี่ ให้เรื่อยๆยาวๆเลยเด้นี่ บ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ เฮ้ยบรรยากาศดีแฮง ครับพี่น้อง โอ้ยแดดกำลังสิลับขอบฟ้า ก็เคยเห็นประจำกันเลยละอายุนี่แหละ เอาบรรยากาศ คงทาไป อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้เฮาจังไปเจอกัน ไปเอาหัวอาหารหมูกันเนาะเดี๋ยวลงมาใหม่อีกรอบ ไป เดี๋ยวหาจัดการ เอาหัวอาหารหมู มาก่อน อืมจังมาเจอกันตอนพุ่นเนาะเอาหัวอาหารไปให้หมูพุ่นเฮาบัดนี้มา ไป อ่ะโอเคก็บ่ฮู้ว่า พอเราให้ทีละหลายปานใดเนาะ แต่ว่าผมให้ประมาณนี้ละให้ไปก่อนละแค่มือเดียวนึง สามเรามา support แทนเรามือเดียวหั่นละ ที่เหลือเราจะมาจัดการเองอ่ะไปให้กันอยู่คอกพุ่นเฮา อันนี้ก็จะเป็นบ่อเป็ดของเฮา ไข่แล้วล่ะ แต่กะ ไข่ก็ฮู้อยู่ว่าไข่แต่ว่าบ่บ่ฟักเลยมันมีไก่ ไก่ก็สิไปจิกไปไปจอกมันมันก็เลยบ่ขมหมอบ เสียวออกก็จักสิเอาไปไสในเมื่อมันโอ้ แก่บ่ตกอยู่เรื่องเป็ดนี่ เนี่ยก็จะมีไข่มัน ทั้งเบิดได้ อ่าสิบสองหน่วยแล้ว จากสิบสาม สิบสี่หน่วยแตกไปหน่วยหนึ่งจักไปใส่อีกสองหน่วย เหลืออยู่สิบสองเดียวนี่ เอาคุณ คำมาอาหารไข่เต็มอยู่ตลอดบ่เคยขาด อืมคุณ เป็ดก็อยู่ข้างใต้หมดละอ่าลบกันอยู่เพิ่นหกตัวทั้งเบิด ก็รอผลผลิตนี่ล่ะ ซึกสิวางเด้ รอผลผลิตก่อนเอาเดี๋ยวค่อยแก้กันไป เบิ่งซะก่อน สิหาทางแก้กันไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวบ่เร่ง ปีหน้าค่อยเริ่มเริ่มต้นทั้งปีต้องมีผลผลิตเต็มเลยล่ะ ปีหน้าพร้อม เดินหน้าสู่ท้องตลาด ส่วนฝั่งนี้ก็บ่กบก็บ่มีจักตัวดอกกบออกนี่เบิดล่ะ ดีแต่ว่าปลาดุกมันฟุกมาจากนั้นมาไข่ให้มันมาออก ออกลูกออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่หลายเติบอยู่ ก็เลยกลายเป็นบ่อปลาดุกไปซะ เอามาลุ้นกันว่าสิเหลือหยังหลังจาก แล้วเขาแล้วน้ำนี่มาเบิ่งในนี่ล่ะ อืมยังสิเหลืออยู่ในนี่มาว่ากันกบก็บ่อยู่มันหก บ่เปลี่ยนเลย โอเคก็เอาตามมันละเหลือหยังก็เหลือนั่นละ นี่ บ่อกบของเรา ไปไปให้อาหารกันอยู่ฝั่งพุ่นเฮา โหทางฟ้าก็จะเป็นนกเป็ด บินอยู่พุ่นนกเป็ดกับหั่งแซว หลายนกเป็ดจะก็บินไปไสแน่แต่ว่าเยอะคัก อืม นกเป็ดก็หลาย โอ้ยไปก็ลืมเสียบปลั๊กอีกละ มืดแล้วบาดนี่ลืมเสียบปลั๊กไฟ ให้หมูเดี๋ยวขึ้นไปยังสิเสียบคันบ่ลืม มืดตื้อๆอีกละ เอาเข้ามาให้อาหาร มืดตึ๊บ เฮ้ เฮ้ เอานี่สี่ตัวให้แค่นี้ละ กินหลายอยู่บ่สี่ตัวนี่ ก็ให้อยู่ประมาณนี้เอา นี่สี่ตัว มา หลังจากม้วนนี่ ผมรู้ว่าพอแล้วจะให้แนวไหน โอ้ยแต่ขี่เลยนี่ ข้อยก็ได้ลุยขี่กัน เกิดมันจากหัวแน่ ย่างก็เหยียบขี่เอา ไก่พอไก่ห้ามของนอน เอานี่ นี่ กินเข้าไปเบิดคืน โอเค จักหน่อยจักหลายคือเนี่ยมันบ่เห็นที่ลงไปล่ะ จะไปข้างไว้ไสโอ้พี่ โอ้ย เอา ถือว่าให้แล้วนี่เต็มคาราเบล มาคอกนี่บานนี่ นี่ เอาโอเคกินไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะมาให้เอง นี่ก็ให้แล้วละ ชื่อว่าเป็นการให้ไป โอเคพี่ บึมเลย โอ้ยเหลี่ยมๆเลยกินหัวอาหารดี นำกันละพุ่น อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเฝ้าพอจะไปกับเขาแม่ ไปต่อเฮาให้อาหารกบบ้านนี่ อ่ะเรียบร้อยก็แล้วไก่ก็สิเขานอน เดี๋ยวก็สิได้มาเปิด ไก่ตีสองตัว เดี๋ยวก็สิได้มาเปิดไฟเพิ่นซะก่อนขึ้นไปอันโอเคไปให้อาหารกบเฮาโอ้ยเอาหอยเชอรี่ปล่อย เมื่อหอยเชอรี่หอยกระต่าย หอยกระต่ายหน่อยใส่ มาไข่ใส่นี่ตัวนี้ ไข่บอกหอยกระต่าย ปล่อยลงไปในนี้ละโอ้เพิ่นไข่เอาสร้างเพิ่น มันนี่ก็จะมาให้หัวอาหารกบข้างในบ่เห็นตัวมันดอกกบอ่ะ จักมันไปใส่โอ้อาหารก็ยังอยู่ตัวนี้ ว่านให้บักหลายมื้อเช้านี่ยังเสย แสดงว่ากบมันก็ บ่รู้ที่แน่ๆมันหลายตัวอยู่เด้แต่ ข่อยมาจังสิข่อยเห็นแต่มันเงียบ ผมเห็นแต่เงียบแต่ก็มีแต่ก็เอาตัวใหญ่มาใส่ในนี่แต่บ่เห็นกบบัดแต่ว่าตายก็บ่เห็นบ่เห็นซาก แล้วมันเป็นจังไดปลากินบ่ตายก็ได้ เดี๋ยวสิเอาปวกมาเคาะเบิ่งใหม่อยู่ดอก อืมเอาอาหารยังอยู่เด้ ก็สิบ่หวานสิหวานอยู่จักหน่อยละเอาหวานพอนี่ เพราะอาหารก็ยังอยู่ในนี่มันบ่กิน คันอาหารเหลือก็บ่อยากหวานนะถ้าสิหวานอยู่ดอกจักหน่อย พี่ยังบักหลายนึงคือบ่มี คือบ่มีกบมากินหยังวะ เอาหวานที่ไว้นี่ละ เดี๋ยวปลาก็มาตอดกินแหละแต่บ่เห็นกบอีหลี มันตายหรือเปล่าบ่ฮู้ ที่จริงหลายตัวอยู่นะ บ่เต้นบ่ตอดบ่ชวนเซียนให้เห็นเลย มีแต่ตัวตัวใหญ่เติบพอได้ล่ะซ้ำซ้ำไอ้ นิ้วโป้นิ้วก้อยก็มี จังหวะไปใส่กัน อืม เนี่ยเห็นตัวเดียวเนี่ย ก็สิมีรุ่นๆนี่ล่ะ แต่บ่รู้ว่ามันไปใส่นี่ล่ะปัญหามัน เนี่ยกบใส่รุ่นนี้เลย มีเยอะนะ แต่บ่รู้ว่ามันไปใส่ เหลือบ่กี่ตัวบ่ค่อยเห็น เกือบร้อยอยู่นะคิดว่าตั้งแต่เอามาปล่อยนี่อยู่ในนี่ล่ะ บ่ถึงก็เกือบถึงนะ กบหน่อยบ่หยังแต่ว่าบ่เห็นนี่ เห็นบ่เห็นตัวบ่เห็นขึ้นมา รุ่นนี้เลย เอาไป คลิปนี้ก็ขออนุญาตรับชมกันยาวๆเนาะ เพราะนานๆลุงมีโอกาสถ่ายก็ถ่ายเบิ่ง ครบระบบเลย อ่ะโอเคพี่น้องไปขึ้นไปบนเฮาเดี๋ยวไปให้เขาให้แม่กินอีกบาดนี้ไปให้ก็อาหารกบเรื่องบนนี่ละเนี่ยก็ช่างเฮาแต่เกาม่วนก็คัดขึ้นไปเทิงบนแล้วล่ะ นี่ ไปขึ้นไปข้างบนเฮาเริ่มมืดเริ่มค่ำละ อ่ะเดินไปเดินมาก็สิค่ำละ โอเคไปเจอกันข้างบนเฮาให้อาหารกบ อ่ะโอ้ ดังไฟอยู่มืดละบาดนี้เปิดไฟละตั้งแต่เว้นหมดเลยนี่ไปไหน โอ้ยถ่ายคักนี่ โอ้โหกบเอาหาอาหารกบตัวนี้ต่ออีก อ้าวแล้วที่จับปิ้งให้แม่อีกจักตัวอยู่ โอเค ให้อาหารกันแป๊บ สิได้จับปิ้งเนี่ยบาด พอ ใช่ไหมละเดี๋ยวก็กินอยู่บนคืนละ มอยอดอยู่นี่ เพียบ เอาโอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจับปิ้งให้ยายหนูปิ้งก่อนบาด โอเคพี่น้องเฮาก็ได้กบมาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวไปปิ้งมานี่ งามงาม กบเคโล อ่ะเดี๋ยวไปชำแหละ ปิ้งให้ยายเนาะโอเคพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวให้แม่อีกรอบ โอเค
ไปยังอยู่บ่บุกเสียงดังขนาดนั้น ปัดเลย
เรียบร้อย เสียงยังดัง
เสียงงานตบกันนะ
บ่ เอาปิ้งกบตัวเดียว
โอ้คุณคุณนึกว่าเสียงนั่นนี่ เสียงปลาดุก
ปิ้งให้ยายบ่ได้ลอกหนังเลยเพราะว่า ปิ้งแบบธรรมชาติเลย เอา เรียบร้อย อืม อ่ะโอเคพี่น้องก็ถือว่า ภารกิจ ก็มาได้ซ้ำนี้ละ ก็สิเฮ็ดให้ยายหนูกินผู้ใด เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ครับอาจจะมืดจะค่ำแน่เนาะเพราะว่า คลิปจะยาวแน่เนาะเพราะว่าอยากให้เห็น ติดตามเลยว่าวิถีแต่ละมื้อก็บ่ได้ยากหรอก เพราะว่าเบิดมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหยังปานใดมาเฮ็ดช่วงค่ำช่วงเริ่มถ่ายนั่นล่ะช่วงกลางเว็นก็ล้างบ่อกบล้างหยังก็เฮ็ดไป บ่บ่ได้ยากดอกก็มีเวลาพักผ่อนอยู่ อ่ะผู้ใด สนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าว่ามันมีประโยชน์ครับผมฝากติดตามฝากคอมเมนต์ครับวันนี้ก็จะเอากับข้าวไปให้แม่ กิน อยู่ในบ้านครับปิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะปิ้งตัวเดียวเพิ่นกินเพราะเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นกินซ้ำนี้ละเพิ่นบอกว่า ซ้ำนี้ก็ พออยู่ของเพิ่นอยู่ อ่ะโอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปมันยาวแฮง อืมจังได๋ก็ ขอบคุณเด้อสำหรับที่ติดตามรับชมครับผมก็สวัสดีครับ